เรามาดูแบบฝึกหัดท้ายบทข้อที่สองหน้าที่สิบแปดนะคะเอ่อข้อที่สองเขาพูดว่าเซรวิทย์เนี่ยได้รับผลการสอบวิชาคณิตภาษาไทยอังกฤษแล้วก็คอมพิวเตอร์ พบว่าค่าเฉลี่ยของวิชาคณิตศาสตร์แล้วก็ภาษาไทยเนี่ยเท่ากับ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นั่นหมายความว่าเขาเอาคะแนนของคณิตศาสตร์ อ่ะมาบวกกับคะแนนของภาษาไทย แล้วหารด้วยสอง เพราะว่ามีสองวิชาจะได้เท่ากับ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ถ้าเราอยากรู้คะแนนคณิตศาสตร์รวมกับคะแนนภาษาไทย เราก็จะนำสองที่หารอยู่ย้ายไปคูณ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า เราก็จะรู้ว่าผลรวมของคะแนนคือเท่าไหร่ อ่า เราก็จะได้ว่าผลรวมของคณิตศาสตร์บวกภาษาไทย ได้เท่ากับ สี่สิบสาม นะคะ คราวนี้ต่อมาเขาบอกว่าและค่าเฉลี่ยของภาษาอังกฤษและคอมพิวเตอร์เท่ากับ ยี่สิบแปดจุดห้า เราก็จะได้เป็น วิชาอังกฤษ อ่า อังกฤษ บวกกับคอมพิวเตอร์ อ่า คอม หารด้วยสอง จะได้ค่าเฉลี่ยออกมาเป็น ยี่สิบแปดจุดห้า ถ้าเราอยากได้คะแนนอังกฤษรวมกับ คอมพิวเตอร์ เราก็จะนำสองที่หารอยู่เนี่ยไปคูณ ยี่สิบแปดจุดห้า เราก็จะได้ คะแนนอังกฤษกับคอมพิวเตอร์รวมกันได้เป็น ห้าสิบเจ็ด อ่า ห้าสิบเจ็ด คราวนี้เมื่อเราได้คะแนนทั้งสี่วิชาแล้ว คะแนนรวมทั้งสี่วิชาเราก็เอามาบวกกัน การหาค่าเฉลี่ยอันใหม่แล้วก็แค่เอาคะแนนทั้งสี่วิชามาบวกกันใหม่และหารด้วยสี่ก็จะได้ค่าเฉลี่ยอันใหม่ออกมานั่นเอง เราจะได้มิว อ่า เราจะได้มิวเท่ากับ เอา คณิตศาสตร์เนาะบวกไทย บวกอังกฤษ บวกคอม หารด้วยสี่ อ่า หารด้วยสี่ เราก็จะได้ว่าเอา สี่สิบสาม บวกด้วย ห้าสิบเจ็ด หารสี่ เราก็จะได้ค่าเฉลี่ยออกมาเป็น หนึ่งร้อย หารด้วยสี่ จะได้เท่ากับ ยี่สิบห้า คะแนน อันนี้คือคะแนนเฉลี่ย คราวนี้มันมีอีกวิธีหนึ่งที่ทำได้ง่ายกว่านั้นก็คือ เมื่อไหร่ที่เราจะหา x bar รวมนะคะ เราจะหาจาก x bar ของกลุ่มที่หนึ่ง คูณกับจำนวนของกลุ่มที่หนึ่ง บวก x bar กลุ่มที่สอง คูณกับจำนวนของกลุ่มที่สอง ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วหารด้วย จำนวนของกลุ่มหนึ่งกับกลุ่มสองบวกกัน อย่างเช่นข้อนี้เราก็จะเห็นว่า x bar ของกลุ่มหนึ่งมันก็คือ x bar ของกลุ่มหนึ่งมันก็คือ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า เนาะ n ของกลุ่มหนึ่งก็คือสองนั่นเอง อ่ะ และ x bar ของกลุ่มสองก็คือ ยี่สิบแปดจุดห้า n ของกลุ่มสองก็คือสองนั่นเอง คราวนี้เราลองเอามาใส่ในสูตรนี้ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า คูณสอง แล้วก็บวก ยี่สิบแปดจุดห้า คูณสอง เราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเท่ากัน ก็คือ ยี่สิบห้า คะแนนนั่นเอง อันนี้เป็นสูตรการหา x bar รวม เราสามารถนำไปใช้ได้ในข้อถัดไปค่ะ